นะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมกับน้องเกตใช่ไหม อ่า
ใช่นะครับผม
มานาเกตมาคุณ
โอเค
เกตกดเลยคุณเกตอ่า
ครับกดแล้วครับ
อ่า คุณเอฟจะเอาด้วยไหมครับคุณเอฟ
เปล่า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 ไม่มีอะไร
แขกรับช่วยพิเศษนะคุณเอฟนะครับ
ที่ไม่ได้ชวนด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เอาละ
มา
เพื่อ
แตกไปสิครับรอบนี้นี่ ใช่ไหมครับถ้าเป็น
มีดไม่เล่นปืน
มามีด มามีดไม่เกียนครับมา
แตกแตกลืมกระดาษแตกลืมกระดาษเช็ดชู่หรือเปล่าเพื่อน
เฮ้ย
<laughs>
เกลียด
เคย
แกงไก่อร่อย
มีดยิงไหมครับคุณเกตเมื่อกี้มีดแยกคู่ด้วยคุณเกตเห็นปะ
โอ้ผมมีแยกคู่เลยใจเย็น
มาไม่เกี่ยวแหละ เฮ้ย
อะไร
อ๋อมีดอ๋อมีด อย่าเดี๋ยวนะ
อะไรอะไรผมเกลียน
อืม ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเกลียนเซ่อย่าเกลียนกันเซ่
คุณเอฟจะเอาได้ไหมครับ คุณเอฟไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วมา
มาไม่อย่าเกรียนนะผมทิ้งปืนเลยคุณเกตทิ้งปืนผมทิ้ง คุณทิ้ง อ้าว
ขอคืนนั่นตัวหนึ่งเถอะ
โอ้โหเอางี้เลยใช่ไหม
ตัวละอ้าวนี่คือปืนโชว์ ไปแล้ว
มาไป เฮ้ยระเบิดใจเย็นดีระเบิด รอบนี้ไม่เกรียนฝันสด
เฮ้ย ใจเย็น ปืนโชว์แล้วอ่ะ โอ้อ่ะ
นี่การเกรียนระดับโลก ทิ้งปืน ทิ้งปืนโชว์คุณเกตเลยนะมา เกตคุณเกตครับมาทิ้งปืนโชว์อย่ายิงผมนะ ทิ้ง ไป ไปมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนระเบิดลืมไป <laughs> นี่คุณไอเกต
เออใจเย็น ระเบิดอ๋อ
เกตหลับไป ว่า เอาไงต่อครับคุณเกต เดี๋ยวผมมีของ นำเสนอคุณเกตโดยเฉพาะ มาไม่
เล่นมีดไม่ได้เล่นปืน
ใจเย็นเลยเสื้อทมเหลือน้อย เอือ M7 ผมให้คุณเกตผมให้คุณเกตไปแอบตรงไหนก็ได้ครับรีบไปเลยนะ
เก็ตมีแล้ว
รีบไป
ไม่เอา
รีบไปนะคุณเกต ก่อน
จะเล่นมีด
คุณเกตจะเจอ นัดเดียวจอดของผม
มันเดียวจอดอีกแล้ว
นัดเดียวจอดนี่ครับ
บอกให้เล่นมีดจะเล่นทำไม
เมดมา เกียนมาเกียนกลับไม่เกียนอุ้ยตัวกระพริบเดียวใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้โห นี่มันกี่
เอ ผมคือนักตุ๋ย หาเกทิ้งปืนแล้วนะโอเคแกไม่มีปืนแล้วโอเคแกทิ้งปืนไปแล้ว แกยุติธรรม
มาคุณเกตคุณเกตเจอคุณเกต
โอ้โห โอ้ยบอกว่าเล่น ปืนเอาบอกว่าเล่นมีด
เล่นปืนเลยเล่นมีดคุณเกต คลิปนี้จะเป็นทุก
เล่นมีดครับ
เล่นมีดง่างั้น เฮ้ยตกใจมาเลยคุณเกต นี่ เอาเลย
เฮ้ยมันแหลก ใจเย็น
นี่ช่วงเกียนนานาชาติ อ้าว
เป็นนานาชาติ
คุณเกต นะโอ้โหนัดเดียวจอดคุณเกต มาสุดยอดจริงๆเลยมา1 นาทีสุดท้ายจะหนึ่งอ่ะ
เล่นมีดนี่ก็เล่นปืนนะผมปืนแล้วนะ
มีด
ผมปืนแล้ว
มาผมจะไม่เกียนผมขอสัญญาเรื่องเกียร์ของลูกเสือ เฮ้ย
เอ้ยแม่งไม่ทัน
โอ้ ผมเล่นมีช็อตเล่น M7 ก็ได้มา เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงจะรอ M7 มาก่อน
เล่นปืนแล้วทิ้งไปแล้วนะปืนอ่ะ
จะเล่นปืนหรือมีด
เล่นมีดทั้งหมด
คุณเกต รู้ไหมว่าปืนลูกโม่ยิงคุณเกตเนี่ย7 นัดถึงตายเลยนะไม่เชื่อคนดู เอาคุณเกต อ้าวจบแล้วครับคลิปเนี่ยจบแล้วครับส่วนคุณนี่อีกเรื่องนึง
ไม่ครับ
ไหนคุณเกตเดี๋ยวก่อนคุณเกตเดี๋ยวก่อนผมขอยิงคุณก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอลูกโม่ยิงคุณก่อนว่ากี่นัดตายเดี๋ยวก่อนคุณเกต คุณเกตดูปกติมัน2 นัดตายใช่ไหมคุณเกต คุณเกตเดี๋ยวก่อนสิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ